เมนูดังไม่ได้ขายดีเสมอไปเซอร์ไพรส์มาก อยากรู้ไหมเมนูอะไรขายดีที่สุดในร้านดังพวกนี้ KFC McDonald's พิซซ่าเซเว่นเซนวันนี้เราจะมาเล่นเกมทายกัน ถ้าตอบถูกก็จะได้กิน แต่ถ้าตอบผิดเพื่อนจะได้กินแทน
แล้วเรามั่นใจว่าพอนเดริงขายดีที่สุด
เกมนี้ไม่ง่ายเลย ช่องกินอย่างเราจะเดาถูกไหม ไปดูกันเลย
ทุกคนต่อไปนี้เราจะไม่ลงคลิปวันเสาร์แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลงคลิปวันอังคารและก็วันศุกร์เวลา 6:05 น.ค่ะ เจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ
สวัสดีค่ะ แยมค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมากินเมนูที่ขายดีที่สุดในร้า
เย้เมนูอะไรอะ
น แต่ว่าเราจะไม่กินธรรมดาค่ะ เพราะถ้ากินธรรมดาก็ไม่ใช่ช่องเรา เราจะมีเกมมาให้เล่น เกมคือว่าทีมงานได้ list รายชื่อร้านอาหารวันนี้ที่เราต้องไปกินมาแล้ว เราก็แค่ดูรายชื่อว่าเราอยากกินร้านไหน เราก็เลือกร้านนั้น
เราก็ได้กินเลย
No แต่เราต้องตอบให้ได้ว่าร้านนั้นน่ะเมนูอะไรขายดีที่สุดเราถึงจะได้กิน ถ้าเราตอบผิดเพื่อนก็จะเป็นคนได้กิน
ไม่น่ารอดนะคะเกมนี้
หมายถึงใครไม่รอด
<laughs> ใครก่อน
เราก่อนเพราะว่าเราคือเจ้าของช่อง
ช่องอะไรนะคะแจ่มใส
ช่องแจ่มใสใช่ค่ะ
ช่องการกินจะเดาไม่ถูกได้ยังไงถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเซียนถูกไหม
ใช่
เป็นถึงยูทูบเบอร์ช่องการกินโนหนึ่งขนาดนี้ตอบไม่ถูกไม่ได้นะคะทุกคน
เริ่มจะยาก แต่
แต่ถ้ายูทูบเบอร์ช่องการกินเดาผิดเนี่ยแปลกนะคะทุกคน
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านแรกเราเลือกอะไรและเมนูที่ขายดีเราจะตอบถูกหรือเปล่า ไปเลย ไป let's go ร้านแรกนะคะ เราเป็นคนเลือกใช่ปะเราก็เลยเลือกนี่เลย
พิซซ่า
พิซซ่าคอมพานีซึ่งร้านพิซซ่าตอบพิซซ่า
หน้า
ต้องหน้าด้วยเหรอ
หน้า
น่ารัก
ผิดค่ะ
เอ้ย สำหรับเราเราคิดว่าฮาวาเอียน นี่คือคำตอบสุดท้ายของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราตอบถูกไหมถ้าพูดถึงพิซซ่ามันก็ต้องหน้าฮาวาเอียนป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปถามอะไรขายดีที่สุดในร้าน ขอโทษนะคะ อะไรขายดีที่สุดในร้านเหรอคะ
จะเป็นพิซซ่าหน้าซีฟู้ดเลยนะ
นี่ให้พี่โชว์เลย
พิซซ่าหน้าอะไรนะคะ
ค็อกเทลชีสค็อกเทลกุ้งค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ สั่งเลยเนาะ
ใช่ค่ะ สั่งเลยค่ะใช่
ข้อมูลเรามันเก่าไปแล้วหรือเปล่าน้อง
แหม รอดูร้านต่อไปเดี๋ยวก่อน เมนูขายดีที่สุดในร้านพิซซ่าคอมพานีค่ะ
นั่นก็คือ
พิซซ่าหน้าค็อกเทลกุ้ง
ใช่จ้า
นี่หน้าตาแบบนี้เลยอุ้ยทุกคนมันน่ากินมากเลยอะทุกคนดูดิ เยอ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะระหว่างแก้มกินนะคะอ่ะบังหน้าแก้มไปเลยค่ะทุกคน นี่โอ้โหอร่อยไหมจ๊ะ
จริงด้วย
เพื่อนจะมากินคนเดียว4ชิ้นเป็นไปไม่ได้ใช่ปะไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวเราจะช่วยกินเพื่อนกินไม่หมดแน่นอน
หมด
หมดยังไงเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอุ้ยดูดิ ไม่กินสัญญา
พี่คะขอกลับบ้านขอกลับบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะในเมื่อทำกันแบบนี้เจอร้านต่อไปเลยอ่ะเลือกเลยเชิญเลือกเลยค่ะเอาร้านอะไรคะ
น้องอยากกินคาวหรือหวานซาเวนเซน
ข้างหลังนี่เลย <laughs> ตอบมาเลย Swensen's ไอติมรสไหนขายดีที่สุดใน Swensen's
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ร้าน Swensen's ก่อนว่ามีรสอะไรบ้าง Swensen's โอเคเดี๋ยวไปดูนะคะว่าตอบก่อนอะไรขายดีที่สุด
ขอดูเมนูก่อน
โอเคก็ได้
A few minutes later.
ทั้งหมดนี่คิดว่ารสไหนขายดี
อ่ะ มันเยอะกว่าหน้าพิซซ่าอีกนะเนี่ย
24 รสนะคะ
เอา very strawberry แล้วกันค่ะจะรู้ได้ไงว่าไหนขายดีที่สุด
ยกมือเรียกพี่เขาเลยพี่คะไอติมรสไหนขายดีที่สุดในร้านเหรอคะ
ถ้าขายดีจะเป็นMidnight Brownie
โอเคค่ะเอานั้นสกู๊ปหนึ่งค่ะ และรสที่ขายดีที่สุดใน Swensen's ก็คือ Midnight Brownie ค่ะนี่ค่ะทุกคน
ตอบถูกไหมเดาถูกไหม
ผิดคนละโยนเลย
คิดว่าอะไร
คิดว่าไอสตรอเบอรี่ชีสเค้กอันเนี้ย
เราดูแต่หน้านี้เนาะเราลืมไปว่าคนชอบกินช็อกโกแลต
ไม่ ได้กินพิซซ่าได้กินไอติมความรู้สึกของคนที่ได้กินมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาชิมนะคะว่า Midnight Brownie ที่ขายดีที่สุดในร้านรสชาติเป็นยังไงเมื่อกี้มีคนกินค็อกเทลกุ้งไปแล้วไง
อืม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 
มันได้ลิ้มรสไปแล้วไง
อืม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 
รอดูเลยนะคะนี่ค่ะ Midnight Brownie หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะชาดาเฮ้ยพี่ให้มา2ช้อนเหรอคะไม่เป็นไรค่ะหนูกินช้อนเดียวก็พอมันมีความแบบเป็นบราวนี่อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะทุกคน
ฉันว่าไม่ได้กินเอาอร่อยกินเอาสะใจ
ไม่ได้สะใจใครเขาสะใจไม่มี
โอเค
ของที่ขายดีที่สุดในร้านเลยนะคะทุกคนรสนี้นะคะไปลองกินกันนะคะ
กัดให้ใหญ่ที่สุด
ได้ เป็นรอยฟันเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเลือกร้านต่อไปดีกว่าค่ะ นี่ค่ะร้านต่อไปที่เราเลือกก็คือ KFC
ง่ายอ่านง่ายมา
อ้าวนี่ตอบเลยไก่ทอดค่ะ
ก มันง่ายไปเอาเป็นเซตดีกว่า
โอ้โหมันก็ไม่มีเท่าไหร่ป่ะมันก็มีอะไรอ่ะโดนใจพอใจ The Box แล้วก็ Bucket โดนใจ
โดนใจ
ใช่เพราะว่ามันมีคำว่าโดนใจมันน่าจะโดนใจทุกคนมากที่สุดแต่ถ้าว่าโดนใจอ่ะมันสะกิดใจทุกคนมากที่สุดเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องขายดีที่สุด
มันเดาแหละไป
เฮ้ยนี่มีหลักการอันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวเข้าไปดูเลยเดี๋ยวเข้าไปถามเขาเลย
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคไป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 
เอาเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านนะคะอะไรขายดีที่สุดในร้านเหรอคะ
จะเป็นเซต The Box Signature นะคะของลูกค้าที่มาหนึ่งท่าน
เราเดาเป็นอะไรนะ
โดนใจ สั่งแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูนะคะว่าเซตอะไรนะคะจำไม่ได้เลย The Box
The Box
The Box หน้าตาเป็นยังไง
ไป
อุ้ยมาแล้วหรอมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย The Box
ถอยปะที่มันขายดีเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะมันมีทุกอย่าง
อ๋อมันมีทุกอย่างจริงๆด้วยมันมี French fry นะคะ
อือหือ
อ๋อแล้วมันก็มีไก่2ชิ้นแล้วมีวิงแซบด้วยแล้วก็มีขนมหวานทาร์ตไข่
แถมยังมีของหวานทาร์ตไข่
โอ้โหเซตนี้159 บาทนะคะอ๋อแล้วก็มีน้ำ
น้ำกดได้ตลอดด้วย
ใช่ refill ด้วยน้ำแดงก็กดได้นะ แบบ ทำไมไม่เป็นเซตโดนใจอ่ะ
มั่นใจมากนางมั่นใจมาก
เฮ้ยแก้มได้กินแต่ของดีพิซซ่าก็ได้กิน
จริง
KFC ก็ได้เฮ้ยเกินไป อร่อยใช่ไหม ทาร์ตไข่นะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะถ้าทุกคนไม่เคยเห็นอยากรู้ไหมรสชาติเป็นไงเดี๋ยวชิมให้
ทำไมอ่ะมันเบรกทำไมหรอ
มันมีสายตาจับจ้องอ่ะไม่ทำผิดก็ได้เดี๋ยวรอตาต่อไปเดี๋ยวแก้มก็ตอบผิดเลือกเลยเนาะเดี๋ยวตอนร้านต่อไปแก้มเลือกนะคะแต่คนกินก็น่าจะเราอ่ะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันยังไงมันก็ต้องตอบไม่ถูกอยู่แล้ว
อื ม
<laughs> เดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปค่ะอันนี้เก็บกลับบ้านอีกใช่ไหม โอ้โหร้านต่อไปแก้มเลือกค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ McDonald's
แมคโดนัลในเมื่อเพื่อนเลือก KFC
อ๋อ
เราก็เลยเลือกแม็ก
อะไรขายดีที่สุดใน McDonald's
เฟรนช์ฟราย
บ้า
อ้าวแมคโดนัลมันดังเรื่องเฟรนช์ฟรายไม่ใช่หรอแมคโดนัล
เออใช่รูปที่เขา present ก็ยังเป็นรูปเฟรนช์ฟรายแต่เราว่ามันไม่ใช่หรอก
ทำไมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปถามพี่เขาดีกว่าว่าอะไรขายดีที่สุดในแมคโดนัลล์ สวัสดีค่ะถามเลยถามเลย
อะไรขายดีที่สุดในร้านคะ
ขายดีที่สุดในร้านจะเป็นเบอร์เกอร์หรือว่าเป็นไก่ทอดดีคะ ถ้าเป็นเบอร์เกอร์ก็จะเป็น McFish ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเอาอันนั้นเลยค่ะ
เป็นเมนูเป็นปลานะคะ
ค่ะเป็นเซตเลยค่ะเอาเป็นเซตเลยค่ะพี่เซต
ค่ะ
เครื่องดื่มรับเป็นน้ำอัดลมหรือว่าเปลี่ยนเป็นพวกชานมชา
เลยเพราะหนูได้กิน เอาน้ำอัดลมเลยค่ะเพราะเมื่อกี้ไม่ได้กินค่ะ
เลือกสิ
ค่ะนี่
รู้ป่ะ trick ของเราคืออะไรจริงๆเราก็อยากกินแม็กเหมือนกันเราก็เลยไม่เลือกร้านแม็กเพราะว่าคิดว่าเพื่อนก็น่าจะเลือกร้านแม็กแล้วเพื่อนก็ตอบไม่ถูกเราก็จะได้กิน
คือ อ๋อก็คือไม่อยากกิน KFC เนอะ
ก็อยากแต่ก็อยากกินแม็กด้วยก็อยากกินหมดเลยแต่ว่าก็ตอบ KFC ไม่ถูก
เราไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งที่อยาก
แต่ว่าอันนี้ได้กินนะคะ
นะฮะ
ไมาแล้วค่ะ เลือกร้านแม็กเหรอ อดกินอันนี้ตกกล้องเลยอ่ะ อดกินแบบตกกล้องอย่าไปอย่าไป
ไม่จำเป็นแล้วนี่
งงแงอ่ะ อุ้ยน่าจมจานจังเลยจ้า ว้าว นี่ไงที่แก้มคิดว่าขายดีที่สุด
อร่อยมากแม้ อุ้ยแรงไม่โดน รอส่งมาฮะ
สิ่งที่ขายดีที่สุดของแมคโดนัลล์ก็คือแม็กฟิชค่ะ พี่เขาบอกว่าขายดีที่สุด โอ้ my god น่ากินมาก ชาดำ มีชีสด้วย ว้าว น่ากินสุบๆ
เหมือนเศร้า
อยากกินอะไรที่แม็ก
อยากกินเฟรนช์ฟรายไง
ให้กินโอเคไหม จริงๆโอเคเปล่า เย้ น่ารักน่ารักสุดๆต่อ ร้านต่อไปอันนี้ของคาวเดี๋ยวเราไปกินของหวานกันต่อดีกว่าค่ะทุกคนใน list มีร้านขนมหวานอยู่ เดี๋ยวเราไปเจอกันร้านต่อไปนะคะ ของคาวเสร็จก็ต้องของหวานหรือเปล่าโอ้ยเมื่อกี้อิ่มหนำสำราญจังเลย
ตาต่อไปเธอเลือก
เราเลือกร้านนี้เลยค่ะมิสเตอร์โดนัทแล้วเรามั่นใจว่าพอนเดริงขายดีที่สุด จะได้กินอีกแล้วสินะ เดี๋ยวไปถามพี่เขาดีกว่าค่ะ อะไรขายดีที่สุด อะไรขายดีที่สุดที่นี่เหรอคะ
ตัวพอนเดลิงค่ะพี่
พอนเดริงทุกคนได้ยินไหมนี่คือช่องเรามันช่องกินไงมันเก่งมากๆเลยทุกคนมัน
จุดพูหน่อยครับผมโอ้โห
โอ้โห ตอบถูกค่ะทุกคนพอนเดริงค่ะ คีบเลยพอนเดริงมีกี่ชิ้นคีบเลย
รีบเลย คีบให้หมดเลยเฉลิมฉลองสักหน่อย
<laughs> ศักดิ์ศรีช่องกินมันค้ำคออยากให้เพื่อนตอบถูกใช่ไหม
เออเปิดให้ค่ะเปิดให้ค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
บริการค่ะโอ้ยทำไมคะเอาเนี่ยค่ะ
เนอะโอเคค่ะ พอนเดริงนะคะ เอาไปเลยค่ะ3ชิ้นพอนเดริง
เอ้ย
<laughs> ก็พี่มันเก่งอะครับนั้นนอน
ในที่สุดเธอก็ชนะสักทีฉันดีใจกับชัยชนะครั้งนี้
ร้านต่อไปเธอต้องชนะนะเราจะได้คะแนนเท่ากันเราจะได้ดูเป็นคนเก่งเหมือนกัน
เครียดละ
<laughs> เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ
จ้า
ได้มาแล้วค่ะทุกคนนี่แหละ
ในที่สุด
ตอบถูกอันนี้ไม่เสียใจเลยเหรอที่ไม่ได้กิน
ไม่เสียใจเลยดีใจมากที่ตอบคืออยากให้เราตอบถูกบ้างอะในคลิปเนี้ยใครก็ได้อะสักหนึ่งล้านอะ
ทำไมอ่ะ และในที่สุดเราก็ได้มาค่ะทุกคนพอนเดลิงเย้
เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะวันนี้เย
มันไม่มีผู้ชนะ
้ เหรอ
มันมีแค่ว่าตอบถูกก็แค่ได้กินตอบผิดเพื่อนก็ได้กิน
อ่า สั่งมาทำไมตั้ง3ชิ้นน่ะ
สั่งมาเพราะว่ามันเป็นพอเดลิงพอเดลิงพอเดลิงไง
ความอยากกินนะเนาะไม่หรอกความมันดีใจอะเนาะมาตอบถูก
มันชนะอ่ะทุกคน
อ่านนะดูซิ
อันนี้คือรสหวานๆหน่อยอันนี้คือพอเดลิงเคลือบน้ำตาลนะคะ ยิ้มเลย <laughs> อุ้ยตอบถูกแล้วได้กินอ่ะ
เราต้องมานั่งดูมันกินอะ
เมื่อกี้ก็นั่งดูเรากินอ่ะแบ่ง
อร่อย
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
ลองตอบไปเป็นด้วยประเด็นอะ
แล้วร้านเนี่ยเขามีของขวัญให้คนตอบถูกด้วย
A few inches later.
นี่รางวัลของคนตอบถูกแต่ว่าร้านต่อไปแก้มก็จะได้เลือกนะคะคิดยังว่าจะเลือกร้านอะไร
อเมซอน
หุยอเมซอน
สายกาแฟ
โอ
ต้องถูก้บ้างล่ะ
ยต้องถูกบ้างแหละโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Amazing Amazon Amazon Amazing
อเมใจไปจ้า
ร้านต่อไปเลือกร้านนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คาเฟ่อเมซอน
ใช่เพราะเราเป็นคอกาแฟเราต้องเดาถูก
ยายคนนี้เขากินกาแฟเก่งจริงๆเขากินทุกร้านเลย
ถูกไหม ใช่ จะไม่ทำให้เสียชื่อค่ะ
ตอบค่ะนี่คือคำถามค่ะเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านอเมซอนเป็นเมนูอะไรคะ
เอสเปรสโซ่เย็น
เย็น เอสเปรสโซ่เย็นนะคะเป็นคำตอบสุดท้ายหรือเปล่าคะแต่เราว่าชาเขียวโอเคค่ะเดี๋ยวเราให้แก้มไปสั่งนะคะไปถามพี่เขาเองเลยนะ
ถูกต้อง ได้
โอเค
ไปพี่คะเมนูอะไรขายดีที่สุดในร้านคะ
เอสเปรสโซ่ครับผม
เอสเปรสโซ่ ถือว่ารู้จริงทำไมถึงรู้
มันเป็นเมนูคลาสสิกไง
มันเป็นเมนูคลาสสิก
ของคนกินกาแฟ
เอสเปรสโซ่ขายดีที่สุดเหรอคะโอเคค่ะ
อันหนึ่งแก้วค่ะ
เอาอันนั้นละค่ะแสดงว่าเป็นคอกาแฟ
จ่ายตังค์ก่อนนะ
เอสเย็นเข้ามาแล้วค่ะ อุ้ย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 
I love coffee
เขาใส่กับโอ้โหกินเลยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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 ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องกินหมดเอากลับบ้านเถอะตาค้างแย่เลย
เอามาโชว์ซิเอามาโชว์ซิสิ่งที่เราตอบถูกไง
โชว์อะไร นี่ไงมิสเตอร์โดนัทกับ
และ อเมซอน
เย
เย้้สบายใจแล้ว
หน้าเจือนเลย ไม่พวกเราเพิ่งจะมาเก่งกันท้ายคลิปไง
มันคือการวอร์ม
มันคือการวอร์มถ้าทุกคนอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกคอมเมนต์นะคะบอกว่าพี่แก้มพี่แก้มมาอีกพี่แก้มมาอีกหนูอยากเห็น
อะไรนะคะเปล่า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 
ค่ะไปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย